สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อมีน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ก็อยากจะมาเมาท์มอยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการป้ายยาสำหรับใครที่เป็นสาวกน้ำหอมนะคะ เพราะว่ากลิ่นนี้นะคะมีความหอมแบบโดนใจแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช่มากๆเลย แต่ว่าปูไม่ได้ไปดมจากที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็คือไม่ได้ดม test อะไรมาก่อน แต่ว่าไปอ่านดูในโน้ตนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นโทน amber วานิลาซึ่งส่วนตัวของปูเนี่ยปูก็เป็นคนโทนแบบชอบแบบคนโทน gourmand อยู่แล้วนะคะ โทนแบบอร่อยอร่อยนะคะกลิ่นหอมของวานิลาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลย เราก็จะมาเล่านะคะถึงโน้ตต่างๆนะคะแล้วก็ความหอมเนี่ยนะคะ จะบอกว่าฟินมากกอไก่ล้านตัว ซึ่งเป็นความหอมที่ลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับกลิ่นใหม่ล่าสุดของ Dolce and Gabbana นะคะกลิ่นที่มีชื่อว่า Devotion นั่นเองค่ะ และในไลน์ของ Devotion เนี่ยนะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นน้ำหอมกลิ่น Devotion แล้วเนี่ยนะคะ ที่ออกมาในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสาม แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีในส่วนที่เป็น accessory นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูสร้อยคอสร้อยข้อมือ รวมไปถึงกระเป๋าที่เป็นรุ่นของ Devotion ด้วยค่ะ แล้วก็กลิ่นน้ำหอมนี้นะคะ Devotion เนี่ย พรีเซนเตอร์ก็เป็น Katy Perry นั่นเองค่ะ และน้ำหอม Devotion เนี่ยนะคะ ก็มีความหอมที่ละมุนแล้วก็กลมกล่อมอร่อยมากๆเลย ประหนึ่งว่าเหมือนแบบว่าเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพง่ายๆ คือเหมือนเราได้กินเค้กแต่ว่าเค้กชิ้นนั้นน่ะมันมีความหวานที่ไม่หวานมากแล้วก็ไม่หวานน้อยไป มันมีความหอมหวานที่ลงตัวมากๆแล้วก็อร่อยนุ่มลิ้นมากๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายๆ แล้วก็มีความหอมที่ละมุนนะคะแล้วก็พาเคลิ้มแล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความโปร่งๆสบายๆเพราะว่าถ้าเป็นกลิ่นหนักๆเนี่ยปูก็จะไม่สเปรย์เยอะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยปูสเปรย์เยอะเลยนะคะเพราะว่าเขาให้กลิ่นความที่เป็นความสดใสโปร่งๆสบายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ทำร้ายคนรอบข้างคือมันไม่ฉุนมันให้ความรู้สึกมันสบายมันนุ่มนวลแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่ามันได้กลิ่นของความเป็นความหอมของวานิลาที่มันกลมกล่อมแล้วก็อร่อยนุ่มลิ้นนั่นเองค่ะ จะให้ดูตัวกล่องก่อนค่ะของน้ำหอม Devotion Dolce and Gabbana นะคะ เพราะว่าที่เป็นตราเป็นโลโก้แบบนี้ก็คือเป็นในลายที่เป็น Collection Devotion นั่นเองค่ะ ที่เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็น Accessory ต่างๆ รวมมาถึงน้ำหอมกลิ่น Devotion นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ปรุงน้ำหอมเนี่ยก็คือคุณโอลิเวียเครสค่ะ ที่เป็น Master Perfumer อาวุโส เดี๋ยวปูจะไปต่อกันที่ในโน้ตของเขานะคะ เพราะว่าในโน้ตของเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบว่าที่ยุ่งยากนะคะโน้ตเนี่ยแบบมีนิดเดียวแต่ว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับโน้ตที่เขาปรุงมานั่นเองค่ะ เพราะว่า Master Perfumer Olivier Cresp เนี่ยนะคะเขาก็เป็นผู้อาวุโสนะคะในการปรุงน้ำหอมนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ลงตัวมากๆเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช่มากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบน้ำหอมโทน gourmand นะคะกลิ่น Devotion Dolce and Gabbana เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสาม นี้เลยค่ะ Devotion Dolce and Gabbana ที่เพิ่งออกมาใหม่ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ จะเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็ลงตัวมากๆ เป็นการที่ฟินมากๆเลยค่ะ หอมมากกอไก่ล้านตัว แล้วก็เป็นความหอมที่ลงตัวมากๆ ในส่วน top note เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น lemon candy ลองนึกภาพนะคะว่าเป็นกลิ่นที่แบบเป็นขนมเปลือกส้มนะคะ ที่มีการผสมผสานระหว่างน้ำตาลเคลือบๆอยู่บนเปลือก แล้วก็มีความหอมของส้มปนที่เป็นแบบปนน้ำตาลไปด้วยนะคะ มันก็จะมีความอร่อยนวลๆนุ่มลิ้นใช่ไหมคะ มันจะมีความหอมเป็นขนมเป็นแบบรสส้มอะไรประมาณนี้ เพราะว่าในช่วงแรกที่ฉีดเนี่ย มันจะได้กลิ่นของความเป็นส้มมาเลยค่ะ เป็นความแบบขนมแบบขนมเป็นกลิ่นส้มๆออกมา แล้วก็บวกกับมีความเป็นน้ำตาลหวานๆด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น middle note เนี่ยก็จะเป็น orange blossom ซึ่งเป็นดอกส้มสีขาว แต่ว่าปูไม่ได้กลิ่นเป็นดอกส้มสีขาว ไม่ได้กลิ่นเป็น เป็นแบบว่าดอกไม้สีขาวเลยนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นของความเป็นกูมองเลยแหละ เป็นความที่เป็นส้มกับวานิลา ในส่วน middle note นอกจากที่เขาจะมี orange blossom เนี่ยเขาก็จะมีพานาคอตต้าด้วยค่ะ ซึ่งเป็นขนมแบบขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวปูก็จะขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าพานาคอตต้าคืออะไรนะคะแล้วก็ปูคิดว่าปูเคยกินมาแล้วครั้งสองครั้งนะคะ ขนมพานาคอตต้าอันนี้แล้วก็มีความหอมอร่อย แล้วก็อบอวลนะคะ นุ่มๆมากๆเลยหอมครีมครีมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วน middle note เนี่ยก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นเหล้ารัมแต่ว่าปูไม่ได้กลิ่นของความเป็นเหล้ารัมปูกลิ่นได้กลิ่นของความเป็นขนมที่เป็นขนมส้มขนมอบ แล้วก็มีความครีมครีมหอมหอมหวานหวานๆอร่อยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วน base note เนี่ยก็คือเป็นวานิลานะคะที่มาจากมาดากัสการ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นความหอมของวานิลาบวกกับความเป็นขนมส้ม ที่มีความเป็นรสส้มนะคะ บวกกับความมีน้ำตาลมีครีมครีม อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ฟินมากๆเลย Devotion Dolce and Gabbana นะคะ ในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร ในราคาประมาณ เจ็ดสิบแปด ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าบาท แต่ว่าปูใช้ส่วนลดให้เป็นประโยชน์จากร้านที่ปูเป็น member อยู่นั่นเองค่ะ ก็ลดลงมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ ห้าสิบแปด ยูโรนะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับที่ได้น้ำหอมของ Devotion Dolce and Gabbana ตัวนี้ไป เพราะว่าเป็นความที่เป็น first impression มากๆ เพราะว่าปูไม่ได้ไปดม test ที่ไหนมาก่อน แต่ว่าไปดูกูรูน้ำหอมที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขามารีวิว ก็เรียกได้ว่าโดนป้ายยาไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูของที่คุณโอลิเวียเครสเนี่ยนะคะ เขาได้เล่าถึงรายละเอียดของการปรุงน้ำหอมกลิ่นนี้มาด้วย ปูก็เลยทำความเข้าใจว่ามันต้องหอมแบบหอมมากๆอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า Master Perfumer โอลิเวียเครสเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นผู้อาวุโสกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่หอมลงตัวมากๆเลยสำหรับกลิ่นโทน amber วานิลาของ Devotion Dolce and Gabbana ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ประทับใจหอมละมุนแล้วก็ลงตัวพาฟิน แล้วก็หอมมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ ใครที่เป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ที่เป็นโทนกูมองเนี่ยเรียกได้ว่าห้ามพลาดกลิ่นนี้กันเลยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยหรือว่าใครที่ชื่นชอบน้ำหอมนะคะ ต้องเรียกได้ว่าต้องมีความได้ลองกันเลยค่ะ ให้ดูที่ตัวฝาด้วยนะคะ เขาก็จะมีเป็น ตัวปั๊มนะคะ เป็น ดี จี นะคะ ก็คือเป็น Dolce and Gabbana แล้วก็ที่เป็นในส่วนของหน้าขวดเนี่ยนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆเลย มีความหรูหราไปด้วยนั่นเองค่ะ ปูก็ฉีดแบบละมุนฟินมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลย เป็นความหอมที่ลงตัว แล้วก็เป็นความหอมที่ถูกใจสาวกกูมองมากๆเลยค่ะ ใครเป็นสาวกกูมองนะคะ จัดไปค่ะสำหรับ Devotion Dolce and Gabbana กลิ่นใหม่ครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่หอมแล้วก็ลงตัวแล้วก็เคลิ้มมากๆเลยค่ะ หอมมากจริงๆค่ะสำหรับกลิ่น Devotion Dolce and Gabbana ที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ